คือ detail ในร้านอาหารมันเยอะอะค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต้นทุน ราคาที่ต้องตั้งอะไรเงี้ยเราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ว่าควรจะเลือกซื้อของแบบไหนอะค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ เป็นเจ้าของร้านบ้านระเบียงบึงค่ะ ตอนนี้เปิดมา 6 ปีค่ะ เดิมอะค่ะ นุ่นกับแฟนอะค่ะทำงานประจำทั้งคู่ คือร้านนี้เราทำด้วยกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นุ่นอะอาศัยอยู่กับย่า แล้วย่าเป็นคนชอบทำอาหารมาก แล้วเราก็เคยคุยกันว่าย่าอยากเปิดร้านอาหาร แต่ทีนี้แล้วย่าก็มาเสียไปก่อนกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นุ่นก็เลย เหมือนว่าไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วค่ะ ก็ไปทำงานประจำ แล้วจนวันหนึ่งอะค่ะ เหมือนเป็นช่วงที่ตอนนั้นอะพอย่าเสียเราต้องหาบ้านใหม่ค่ะ เขาก็ขับรถมาเขามาเจอบ้านหลังนี้ เขาก็โทรมาตอนนั้นนุ่นทำงานอยู่ เขาก็บอกว่ามาดูบ้านหลังนี้ไหมแบบบ้านหลังนี้น่าทำร้านอาหารมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย คุยกับแฟน เพราะว่าตัวนุ่นก็คือทำอาหารไม่ค่อยได้ แต่แฟนอะเขาเป็นคนชอบทำอาหาร แล้วก็แฟนเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาจะเป็นคนทำอาหารเองค่ะ คือหนึ่งอะค่ะมัน ไม่รู้อะมันเหมือนว่าตอนนั้นเรามาแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยค่ะหนูอยู่ตรงเนี้ยมา20 กว่าปีหนูไม่เคยรู้ว่ามันมีบึงอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็แบบเซอร์ไพรส์แบบอ้าวมันมีบ้านที่แบบติดบึงด้วย มันน่าจะเป็นร้านอาหารได้เพราะว่าที่คุยกับย่าคือเราอยากเปิดร้านในบ้าน แต่ว่าบ้านเราตอนนั้นมันไม่อยู่แล้วนะคะแล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันอาจจะแทนความรู้สึกของบ้านเราได้บ้านเดิมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็เหมือนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆแล้วเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เรียนก็ไม่ได้เรียนด้านอาหารมาเรียนศิลปะมาคือ detail ในร้านอาหารมันเยอะอะค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต้นทุนราคาที่ต้องตั้งอะไรเงี้ยค่ะแม้กระทั่งของใช้ในร้านอะเราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ว่าควรจะเลือกซื้อของแบบไหนอะค่ะแรกๆบางเมนูก็อาจจะแบบยังไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามหาข้อบกพร่องแล้วก็พยายามแก้ไขว่าเราควรจะปรับตรงไหนเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ลำบากกันหมดนะคะแต่ว่าเราคุยกันว่าไม่ว่าจะยังไงเราก็จะไม่ทิ้งคือว่าเราสร้างมาจากศูนย์นะคะสร้างมาจากไม่มีอะไรเลยแล้วลูกค้าแบบคนที่เขามาช่วยเราวันแรกอะค่ะตอนที่เราเปิดร้านแรกๆทุกวันนี้เขาก็ยังมาช่วยเราอยู่ค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าเราทิ้งไปอะเหมือนเราทิ้งกำลังใจที่เขา ให้เรามาค่ะ ของเราก็จะมีเมนูเรามีเยอะมากมันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเมนูที่แปลกมากค่ะแต่ว่าเรามีรสชาติที่เราเข้มข้นแล้วก็เราตั้งใจทำเป็นสูตรของเราอะค่ะก็จะมีพวกปลานึ่งจิ้มแจ่วเมนู3ชั้นคั่วพริกเกลือแล้วก็อยากให้ทานพวกเมนูยำของเราเพราะว่ายำของเราคือแซ่บมากก็มีแกงส้มค่ะเพราะว่าย่าชอบทำแกงส้มให้ทาน เมนูเป็นชื่อเมนูว่าปลากระพงผัดเต้าเจี้ยวพริกสดค่ะ อยู่ถนนเทพรักษ์ค่ะสะพานใหม่ค่ะหน้าซอยจะมีป้ายว่าเทพรักษ์36แล้วก็บ้านระเบียงบึงเข้าซอยตรงมา50เมตรก็จะเจอร้านเลยค่ะเปิดเที่ยงค่ะปิด4 ทุ่ม
วิธีการทำนะครับในสูตรนี้ขั้นตอนแรกครับนำปลากระพงมาแล่นะครับเอาแต่เนื้อนะครับจากนั้นก็นำส่วนของตัวปลากระพงเนี่ยลงทอดครับแล้วก็นำเนื้อมาคลุกแป้งทอดกรอบครับแล้วก็นำเนื้อปลาลงทอดให้สุกครับจากนั้นก็ตักขึ้นพักเอาไว้ครับนำกระทะมาตั้งนะครับใส่น้ำมันเล็กน้อยนำพริกชี้ฟ้าลงผัดแล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับใส่น้ำซุปลงไปหน่อยครับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับซีอิ๊วขาวน้ำตาลตามด้วยพริกไทยอ่อนพริกไทยป่นแล้วก็ใส่เนื้อปลาที่ทอดไว้ลงไปผัดครับผัดให้เข้ากันจากนั้นตามด้วยน้ำมันงาครับแล้วก็ตักเสิร์ฟบนตัวปลาที่ทอดเอาไว้โรยหน้าด้วยขิงซอยครับพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับกับเมนูนี้ที่ชื่อว่าปลากระพงผัดเต้าเจี้ยวพริกสดจากร้านบ้านระเบียงบึงครับ
คุณผู้ชมฟังเรื่องเล่าแล้วเป็นไงบ้างครับ จุดหนึ่งที่เห็นก็คือเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแฟนกัน แล้วเนี่ยดูอาหารนะฮะจากคนทำไม่เป็นนะคุณผู้ชม ก็ค่อยๆแกะ ค่อยๆทำมีความพยายามทุกครั้ง จนออกมาเป็นมืออาชีพขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นอยากให้ลองมานั่งร้านนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็มีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ 1 ชุดนะครับเอาไว้ทำกับข้าวอร่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้ด้วยเป็นน้ำมะขามที่ดีไม่ต้องไปคั้นเองให้เมื่อยแล้วนะครับเรามาชิมกันดีกว่านี่ สูตรนี้เขาทำให้นะคุณผู้ชม เปิดสูตรให้เลยดูสิ ผมนับถือแฟนของคุณนุ่นจริงนะแบบโอ้โหทำอาหารจนแบบ น่ากินน่ารับประทานแล้วทำคนเดียวด้วย ปลากระพงนะฮะผัดเต้าเจี้ยวพริกสด รสชาติลงตัวอร่อยหอมเค็มกำลังดีกินกับข้าวนี่ work มากเลยนี่ตัวนี้3ชั้นคั่วพริกเกลือคุณผู้ชมดูดิสีสันสวยรสชาติเข้มข้นนะ ขออนุญาตเนาะ อร่อยนะดีเลยอ่ะน้ำจิ้มดีด้วย นะฮะแกงส้ม สูตรที่คุณย่าทิ้งไว้ให้นะฮะ เหมือนประมาณติดปลายนวมเล็กๆนะฮะแต่เขาก็มาพัฒนาทำจนเป็นสูตรของทางร้านเองนะครับเป็นแกงส้มที่แบบว่าข้นคลากมาก ผมบอกนะ โอ้โห แกงส้มชะอมกุ้งนะฮะ ผมขอซดน้ำแกงส้มเขาหน่อยนะคุณนุ่นบอกว่าของคุณยายเนี่ยมันจะแบบน้ำข้นคลักแล้วเข้มข้นมาก โอ้โห ดีเลยอ่ะเปรี้ยวอมหวานรสชาติไม่แบบ ร้อนแรงจนเกินไปมันกำลังกลมกล่อมแล้วก็แต่ว่ามันจัดจ้านนะเปรี้ยวหวานครบเลย เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมากแล้วมีเค็มตามมาปลายๆโอ้ดีมากเลยร้านนี้อาหารอร่อยนะคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยนิดหน่อย ยำแซลมอน แล้วก็มีไหลบัวด้วยนะ โอ้โห ต้องไหลบัวสักอันกึบๆนี่คุณผู้ชม จัดจ้านมาก อาหารร้านนี้เข้มข้นมากเลยเขามีเมนูอีกเยอะนะครับคุณผู้ชม ลองมาสั่งดูนี่ผมสั่งเป็นตัวอย่างแล้วก็เปิดสูตรให้วันหนึ่งตามมาได้เลย มาช่วงเย็นๆนะโอ้โห คุณผู้ชมลมเย็นมากดีมากเลยขอบอกรีบมานะ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือแอดไลน์